สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมเบิร์ดนครปฐมนะ วันนี้บอกเลยว่าเด็ดสุดๆนะครับ เด็ดสุดๆนะช่วงนี้บอกเลยว่าผมค่อนข้างจะได้พระแบบ เด็ดๆมาเยอะมากเลยนะครับ นี่เหรียญแรกเด็ดปะละให้ดูเอาเลยนะครับ เหรียญ ใบขี้เหล็กนะครับ รุ่นแรกปี 2547 เนื้อนวะ 1 ใน 397 เหรียญนะครับ นี่ครับพี่ดูผิวดิ ผิวนี่แบบออกแก่ทองเลยนะ นี่ผิวแก่ทองนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ออกเขียวๆในแก่ทองคำนะครับตะไบเต็มนะครับ สวยมากเลยผิวนี่ คือเอาว่าผิวเนี่ยสุดอะนะครับแหมแต่ว่ามันมีรอยนี่มันน้อยนะจมูกนะครับ จมูกแบบโดนเหมือนเนื้อทองแดงนะครับ ถ้าเป็นจมูกโด่งเหรียญนี้นะ ล่าสุดนะครับจมูกโด่งๆนะครับ ประมูลกันไป 220,000 กว่าบาทนะครับ นี่ อันนี้จมูกแบบ โดนหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราแบบไม่ซีเรียสนะ ผมบอกเลยว่าสุด นะเนื้อนวะนะครับ นี่ครับ ตะไบเต็มห่วงนานๆผมจะเจอมาทีเนาะ นะครับ แล้วก็เพชรกับ องค์นี้5โค้ดพี่นี่เลี่ยมทองลายมิไทยนะครับ10 กรัม 10 กรัมตอนนี้เลี่ยม 33,000 34,000เลยนะ นะครับ ผมบอกเลยนะครับ อันนี้ 30,000 กว่านะเพราะเฉพาะค่าเลี่ยม นะครับพระ เดี๋ยวให้ดู ว่าทำไมผมบอกองค์นี้พิเศษ นะครับทำไมผมบอกเฮ้ยองค์นี้คือพิเศษสุดละนะครับใน EP นี้ เพราะว่านี่ครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ เพราะว่าเป็นองค์ของหนังสือวัดเลย องค์ที่หนังสือวัดนะครับนำไปเป็นองค์ดารานี่ครับพี่ดู นี่ นี่ครับ องค์นี้เลย องค์นี้เลยพี่นะครับนะดูดิ นี่ครับ คนอื่นอาจจะแค่ได้เห็นในหนังสือได้เห็นหนังสือแต่ พี่คือผู้ที่ได้ครอบครองนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ เจ้าของเดิมเฉพาะเช่าไปอ่ะตอนนั้นนะเฉพาะพระเปล่าๆช่วงพระที่แบบราคายังไม่แพงนะ เช่าเหรียญนี้ไปนะครับ 50,000 บาทนะครับ นี่ดูดิ ตอนนั้นตอนที่พระ10,000 กว่าบาทเองนะครับ นี่ สุดไหม นะให้สุด คืออยากใครอยากได้แบบสุดแล้วอ่ะองค์นี้เลย นะครับองค์เก่าผมยังอยู่นะองค์ที่ผมเปิดไว้ 25,000 บาทนะครับยังอยู่นะ องค์นี้5โค้ดนะครับพิเศษองค์ดาราในหนังสือนะครับหนังสือวัดนะ หนังสือของวัดเลยพร้อมเลี่ยมทองร้านพิไทย10 กรัมนะหนาจัดนะครับทองร้านพิไทยนี่รู้กันอยู่นะครับนี่ องค์นี้ผมเอา 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาทนะครับนี่แล้วก็ผมไม่คิดราคาแบบ ราคาขึ้นเนี่ยก็คือเอาราคาเดิมที่เจ้าของเคยเช่าสมัยก่อนเลย นะครับสุดจัดนี่นานๆนะนานๆผมจะเจอมาสักองค์ นะครับ 85,000 บาทนะครับนี่ครับพร้อมกรอบทองร้านพิไทยทองร้านพิไทยไม่ต้องห่วง90กว่าขึ้น92 93% นะคือ90ขึ้นนะ91 92 93แล้วแต่ นะครับอยู่เรทนี้ตลอดนะครับอันนี้นะครับเอา 85,000 บาทนะครับต่อไปครับนี่ครับใบขี้เหล็กรุ่นแรกปี47เนื้อนวะ ตะไบเต็มนะครับนี่ครับพี่ดูความสวยเอาละกันนะ ความสวยนี่ให้ดูเลย ผมขอ 125,000 บาทนะ 125,000 บาท1ใน397 เหรียญนะครับนี่ครับ ดูความสวยของพระก่อนนะผมอยากให้ดูความสวยก่อน คือองค์จริงสวยมากเขียวปึ๊ดเลยนะครับ องค์จริงคือเขียวสวยเลย 125,000 บาทนะครับกับเหรียญนี้เพชรเหรียญ ใบขี้เหล็กปี47รุ่นที่ประสบการณ์ถือว่าเยอะมากและเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับอ่ะต่อไปเอาใบขี้เหล็กปี56นะครับ พี่ดูหมายเลขครับ1 2 3 4เลี่ยมทองร้านพี่ไทยผมพูดแค่ว่าถ้าพี่เลี่ยมทองปัจจุบันนี้แค่หัวเต่าตอนนี้ร้านพี่ไทยนะงานหัวเต่าตอนนี้ก็ 20,000 กว่าแล้วนะครับ 20,000 กว่า นะครับ นี่เพราะผมเลี่ยมกันอยู่ประจำนะครับนี่ หัวเต่าเห็นอย่างนี้นะ 7-8 กรัมเลยนะร้านพี่ไทยไม่ธรรมดานะผมบอกก่อนพี่ดูห่วง นะครับนี่ นะครับแล้วหนาพี่ไทยนี่ขึ้นทองหนามากนะครับ คือถ้าพี่ไปเลี่ยมอ่ะเฉพาะทองเนี่ย คือ 20,000 กว่าแน่นอนนะครับนะ 22,000 23,000 พระนะพระเนี่ย ซื้อขายกันตอนนั้นนะครับองค์นี้ 25,000 บาทนะครับนะขอชอบที่หมายเลขกันดูดิ1 2 3 4นะครับเลขแห่งการเริ่มต้นเลย วันนี้ผมขอแค่ 25,000 25,000 บาทผมให้ทั้งพระทั้งทองเลย นี่ครับ จริงๆผมเอาพระมาขาย10,000ดีกว่านะแล้วกับทองเหลือ 15,000เลยนะแล้วทองไปใส่ทองคำได้เลยนะ ไม่เอาผมอย่างนี้เลยนะเอา 25,000 บาท เลข1 2 3 4นะใบขี้เหล็กยันสวนนี่ครับพิมพ์ใหญ่ดู นะร้านพี่ไทยนี่สุดอยู่แล้วแล้วก็อันนี้เป็นใบขี้เหล็ก เนื้อนวะ วัดหนองหมงนกนะครับอันนี้จริงๆแล้วความพิเศษไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับพระ เนื้อนวะก็อยู่ประมาณ 2,500 แต่ว่าได้ทองนี่ก็หนักอึ้งเหมือนกันนะ องค์นี้เอา 9,000 นะครับเอา 9,000 บาทนะครับนี่ 9,000 บาทนะครับ นะให้ราคานี้เลยนะครับแล้วก็ นี่พี่ดู ให้ดูจมูก ผิวมีฝ้าบางๆเป็นเรื่องปกติของรุ่นนี้เขาแหละนะครับนี่ แต่จมูกเนี่ยโด่งปี๊ดเลยไม่มีรอยเลยนะนี่ เจริญพรบนเคยทะยานขึ้นไปถึง 20,000 กว่าบาทนะนี่เลขครับ935เลขสวย เลขสวยด้วย935นะครับ องค์เนี้ยผมเอาราคาแบบพิเศษเลย เอา 7,500 บาทพอ นะ เพราะมันมีความเป็นฝ้าๆบ้างนะถ้าไม่มีฝ้าเนี่ยผมบอกเลยผิวใสๆเนี่ยหมื่นขึ้นนะครับแต่เนี้ยเอา 7,500 พอแถมเลข3หลักเลยนะรุ่นนี้สร้างแค่ 2,796 เหรียญนะครับสร้างน้อย นี่ครับเลข9หน้าเลยนะ935นะครับนี่ 7,500 บาทราคานี้เลย นะครับแล้วก็ไปได้เนื้อทองฝาบาทโอ้โหวันนี้ทองฝาบาทมันสวยจริงๆเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเล่นเนื้อเงินก่อนนี่พี่ เจอแบบนี้ทำไง พี่เจอแบบนี้ทำไงเลข2หลัก เลข2หลักเลข98นี่ ใบขี้เหล็กรุ่นแรกวัดละหมันปี54เนื้อเงินเลข2หลัก ผมเพิ่งเคยได้นี่แหละครั้งแรกผมไม่เคยได้เลข2หลักมาขายให้เขาเลยนะ นี่ครั้งแรกเลยที่ได้มานะ นี่ครับเลข2หลักหายแบบยากมากเลยนี่ นะ54ใบขี้เหล็กปี54เนื้อเงินเลข2หลักเลข98ด้วยเลขดีด้วยโอ้โหนี่ครับผมเอาแค่ 30,000 บาทนะ ไม่รู้ดิ เลขทั่วไปอยู่มันเคยขึ้นถึง 28,000 29,000นะเคยขึ้นราคานั้นแล้วพี่ว่าเลข2หลักถ้าพาราคาขึ้นอีกจะไปขนาดไหนอะ ถึงจะยังไม่ขึ้นนะเราว้าวอะเราโอ้โห เป็นไงอะคนเห็นนี่ว้าวอะเลข2หลักใครเคยเห็นล่ะแถมเลขสวยด้วย98นะเอา 30,000 บาทนะครับเหรียญนี้พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ เอา 30,000 นี่ สุดไหมวันนี้ผมบอกแล้วผมมานี่จะ มั่งมีสีสุขเนื้อเงินโค้ดทองคำ1ใน85เหรียญนะครับจะไปหาที่ไหนเงินเงาวับมีลายจานหลวงพ่อมีรอยจานหลวงพ่อด้วยนี่ครับเมตตาจานให้นะเฮงเฮงรวยรวย นี่โค้ดทองคำนี่ครับจานดิกูแบบสุดจริง และจมูกนี่ให้โด่งปี๊ดเลยนี่ครับ1ใน85เหรียญรุ่นยอดนิยมของวัดลังหมันอีกหนึ่งรุ่นนะมั่งมีสีสุขนะผมเองยังมีวาสนาแฝงแค่ทองฝาบาทนะครับอันนี้เอา 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทสำหรับเหรียญนี้ สุดนะสุดจริงนะอ่ะมานี่ครับ ไปได้เลขแบบโคตรสวยมาเลยนี่ เจริญพรบนเนื้อทองฝาบาทโอ้โหนี่124นะอันนี้เลข124นะครับอันนี้ผมเอา 3,000 บาทพอนะเอา3เอางี้ดีกว่าเอาแค่ 2,500 พอเหรียญนี้124เอา 2,500 บาทพอนะครับนี่เดี๋ยวผมให้เลขแบบสวยจัดขึ้นมาอีกนะนี่ครับพระนี่ก็สวยปี๊ดอยู่แล้วเห็นไหมแต่เลขปี๊ดกว่า169ครับโอ้โหเลขดีมากเลยนะอันนี้ผมเอา 3,000 บาทพอนี่ครับ169นะครับเอา 3,000 นะนี่เอาแค่ 3,000 พอใครไวใครได้แล้วกันนะครับแล้วก็องค์นี้ครับนี่ครับ189ผมเอา 3,000 เช่นกันนี่169 189นี่เลขดีมากๆเลยนะครับเอาเหรียญละ 3,000 นะครับนะกิ่งแสนตำลึงนะครับเนื้อสำริดลมดำอันนี้เอาองค์ละ500 บาทนะครับเหลือ2องค์แล้วนะนี่จาก10องค์เหลือแค่2องค์นะครับนะนี่ครับแล้วก็ 3K นะครับเหรียญคุ้มภัยนะครับเหรียญคุ้มภัยนี่ครับของหลวงปู่ปี51นะครับอันนี้ออกวัดทุ่งกระพังโหมนะครับอันนี้เอาแค่250พอใช่ไหมผมเปิด300ป่ะไม่เป็นไรผมเอา250พออันนี้แบ่งปันไปนะครับให้ไปนะมีแค่2องค์ให้ได้นะเหลือแค่2องค์แล้วก็นี่ครับ10ทัศวันนี้ลูกค้าปิดทองคำผมเลยเอา10ทัศไปให้ชมโอ้โหเอาไปมอบให้ด้วยนะครับแถมโอ้โหพี่ก็บอกหอมมากหอมจริงๆนะดูมีเสน่ห์มากๆนะครับนี่ครับอันนี้เอา 1,000 บาทนะครับมีเหลือแค่2กล่องนะครับเหลือแค่2กล่องเอากล่องละ 1,000 บาทพอนี่ครับปี50นะ10ทัศนี่เนื้อนะผงจินดาใครได้ไปนะลองหอมกินนี่หอมชุยเลยนะนะครับอ่ะมีอะไรอีกไหมนะวันนี้เอาแค่นี้พอเนาะแค่นี้ก็เยอะแล้วนะแค่นี้ก็โหยหนักแน่นเลยนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับท่านใดที่ชอบรายการไหนนะก็แคปรูปส่งมาทางข้อความได้เลยนะครับนะครับส่งมาได้เลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้นะครับ EP ต่อไปจะมีอะไรมาให้ศึกษาและสะสมกันอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วน EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับเบิร์ดนครปฐมสวัสดีครับ